ฮาเลลูยาเอเมนพระเจ้า โอ้พระบิดาที่เคารพรักขอบคุณพระเจ้า เอเมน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  พระเจ้าการยกโทษได้เกิดขึ้นแล้วบนกางเขนของพระองค์และการยกโทษการคืนดีกันและกันเกิดขึ้นแล้วที่คริสตจักรแห่งนี้ จะไม่มีกำแพงโอ้พระเจ้าแต่จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันรักพระเจ้าสุดหัวใจพระเจ้าค่ะเอเมนพระเจ้าของลูกๆอวยพรคริสตจักรอวยพรพี่น้องที่รักของข้าพระองค์ที่อยู่ที่นี่หัวใจที่หิวกระหายมาที่นี่ พระองค์เจ้าค่ะแตะต้องลูกๆเสียงดังโอ้พระเจ้าเสียงดังเดินไปเดินมาขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์บอกว่าอวยพรเขาพระองค์เจ้าค่ะโอ้พระเจ้าขอให้เขาได้เติบโตและเป็นกองทัพของพระองค์เป็นผู้รับใช้ของพระองค์อาเมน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 ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าข้าขอพระเจ้าโปรดเทพระพรอยู่เหนือลูกๆเทพระพรอยู่เหนือพันธกิจของพระเจ้าเทพระพรอยู่เหนือหัวใจทุกดวงพระเจ้าข้าที่จะรับใช้พระเจ้าพระเจ้าข้าที่จะทำงานของพระเจ้าโอ้เยซูเยซูเยซูฤทธิเดชฤทธิเดชฤทธิเดชไฟไฟไฟของพระเจ้าเหนือลูกๆด้วยเอเมนเอเมนเอเมนพระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้พระเจ้าเอเมนเอเมนเอเมนแต่ต้องท่านอาจารย์บอลอาจารย์ปักอาจารย์ลีที่จะนำที่จะไปประกาศที่จะไปพูดถึงการงานในประเทศไทยขอพระเจ้าได้โปรดช่วยเหลือให้พี่น้องที่เกาหลีได้เห็นภาพได้เห็นนิมิตโอ้พระเจ้าในการที่จะช่วยเหลือที่จะมีโบสถ์อาคารโบสถ์สองชั้นโอ้พระเจ้าจะมีระวีเด็กที่จะมีเนอร์เซอรี่ที่จะมีโรงเรียนขอพระเจ้าโปรดทำงานใหญ่ในชีวิตของลูกๆทำงานใหญ่ในอิมมานูเอลนี้พระเจ้าค่ะเพราะอิมมานูเอลนี้พระเจ้าอยู่ด้วยเอเมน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  โอ้พระเยซูคริสต์เจ้าข้าพระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าอวยพรสำหรับการการที่จะไปค่ายที่สุรินทร์ในพระนามพระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าได้โปรดอวยพรด้วยเอเมนพระเจ้าของข้าพเจ้าอวยพรการฟื้นฟูอวยพรนักเทศน์อวยพรนำนมัสการพระเจ้าอวยพรการเดินทางอวยพรงบประมาณในการใช้จ่ายขอพระเจ้าได้โปรดเทพระพรอยู่เหนือด้วยเถิดพระเจ้าค่ะเอเมนพระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยาเอเมนพระเจ้าของลูกๆเอเมนพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าเอเมนพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าหลายคนเจ็บป่วยลูกดาไม่สบายในนามพระเยซูแตะต้องด้วยโอ้แม่แม่ลาไม่สบายโดยฤทธิ์เดชของพระเจ้าแตะต้องด้วย เอเมนหลายคนที่ป่วยแซมไม่สบายแตะต้องด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้าลูกก็เช่นเดียวกันไม่ค่อยสบายบางครั้งก็เวียนศีรษะโดยฤทธิ์เดชแตะต้องด้วยเถิดพระเจ้าค่ะน้องจอนขอพระเจ้าโปรดอวยพรน้องน้องแอนขอพระเจ้าโปรดนำพาฮาเลลูยาฮาเลลูยาลูกปอยเช่นเดียวกันไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่ก็ขอพระเจ้าโปรดอวยพรแตะต้องคุณพ่อลูกปอยด้วยคุณแม่ลูกปอยที่จะได้รู้จักกับพระเจ้าพระเจ้าค่ะลูกๆขอนานแล้วขอเทพระพรด้วยเถิดพระเจ้าค่ะเอเมนเอเมนเอเมน พระเจ้าพระเจ้าค่ะขอแตะต้องด้วยเถิดองค์พาเราไม่ได้ข่าวเลยโอ้พระเจ้าค่ะขอแตะต้ององค์พาที่จะได้หายเป็นปกติพระเจ้าค่ะขอพระเจ้าโปรดช่วยและอวยพรด้วยเถิดพระเจ้าค่ะเอเมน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 โอ้พระเจ้าโอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาอวยพรราชวงศ์ทุกพระองค์ที่จะรับพระพรที่จะรู้จักกับพระองค์อวยพรการเลือกตั้งพระเจ้าค่ะอวยพรนักการเมืองอวยพรพรรคการเมืองต่างๆที่จะช่วยกันที่จะที่ที่จะหาเสียงด้วยความบริสุทธิ์และด้วยความชอบธรรมและขอพระเจ้าโปรดอวยพรแต่ละคนที่จะรับการเลือกที่มาจากพระเจ้าเอเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยา เอเมนเอเมนเอเมน แต่ต้องเฉลาเช่นเดียวกันที่ไม่สบายขอพระเจ้าโปรดแตะต้อง โอ้พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา เยซูเยซูเยซู เยซูเยซูเยซู พระเจ้าข้าพระองค์กระหาย กระหายหาความรักจากลูกๆพระองค์กระหายหาความ การนมัสการจากลูกๆโอ้พระเจ้าขอให้คริสตจักรนี้เป็นคริสตจักรที่ตอบสนองความกระหายของพระองค์ความรักของพระองค์ที่พระองค์ทรงเทให้ลูกแต่ลูกจะตอบสนองความรักเหล่านี้กับพระองค์พระบิดาที่เคารพรักอวยพรด้วยเถิดอวยพรคุณน้องอวยพรคุณ ลูกฟ้า อวยพรสมาชิกทุกๆคนพระเจ้าค่ะให้ได้รับพระพรเต็มเปี่ยมพระเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่ประชากรเจ็ดสิบกว่าล้านแต่ลูกเป็นแก้วตาดวงใจของพระเจ้าที่พระเจ้าเลือกสรรลูกให้รู้จักกับพระเจ้าเอเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าเอเมนพระเจ้าฮาเลลูยาที่ลูกได้รู้จักกับพระเจ้าเอเมนเอเมนแต่ต้องลูกโตเช่นเดียวกันไม่สบายก็ดีขึ้นแล้วขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าเอเมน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  โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยา เอเมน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  เอเมน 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 โอ้ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา หายใจลึกๆเรียกหาพระเจ้า ให้การเจิมของพระเจ้าได้เกิดขึ้นในชีวิตของท่าน ขอให้ท่านได้สารภาพบาปต่อพระองค์ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยา สารภาพความผิดต่อพระองค์ และพระองค์จะทรงให้ฤทธิ์เดชของเจ้าอยู่เหนือท่านเจิมท่านพระเจ้าค่ะเมื่อเราหายใจออกและเราจะหายใจเข้าโดยฤทธิ์เดชของพระเจ้าและท่านจะออกจากห้องนี้โดยฤทธิ์เดชของพระเจ้าโดยการปลดปล่อยด้วยการอภัยจากพระเจ้าเอเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยาเอเมนพระเจ้าของข้าพเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยาเอเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยาพระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้ว้าวว้าวว้าวเอเมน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  โอ้พระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยา พระบิดาที่เคารพรัก ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าสดับรับฟังคำอ้อนวอนของลูกๆพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์เติมให้ข้าพระองค์เต็มเต็มด้วยพระพรที่มาจากพระเจ้าเต็มด้วยความเชื่อที่มาจากพระเจ้าฮาเลลูยา เอเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยา บัดนี้ได้เวลาแล้วที่ลูกจะปิด ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์สถิตอยู่และอวยพรลูกพระบิดาที่เคารพลูกฝากชีวิตไว้ในอุ้มพระหัตถ์ของพระเจ้า ลูกเป็นแก้วตาดวงใจของพระองค์ซาตานไม่มีสิทธิ์ใดๆที่จะมาแตะต้องโรคภัยไข้เจ็บออกให้ห่างไกลโดยฤทธิ์เดชของพระเจ้าขอพระเจ้าได้โปรดประ เป่าลมปราณของพระเจ้าอยู่เหนือลูกๆชำระสิ่งต่างๆสิ่งสกปรกออกจากร่างกายของลูกเพื่อลูกจะมีร่างกายที่บริสุทธิ์หลับพักผ่อนด้วยความปลอดภัยลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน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  เอเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยา